พี่น้องครับมื้อนี้ยังอยู่ในเขตจังหวัดนครราชสีมาครับยี่สิบเก้าธันวาคมนะฮะมื้อขึ้นก็อยู่อ่าอำเภอ โชคชัยนะครับมื้อนี้ไปบ่ไกลอยู่ปักธงชัยก็เลยถือโอกาสจับฉลากแลกเปลี่ยนของขวัญปีใหม่นะครับที่ในมือที่พวกเขาได้อยู่คบกันเหมือนพร้อมมีแอนอรดีกับสิอยู่คือกันนะครับก็เลยถือโอกาสเขาจับฉลากมื้อนี้เลยนะครับแล้วก็แต่ละปีก็สิแจกของขวัญนะครับเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับน้องๆทีมงานหมอลำใจเกินร้อย เบิ่งมือน่ะแม่นมบิดแล้ว เจ้าเอาอหย่างนี่ เจ้านับบ่ นอกจากห้องแจก มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนของขวัญแล้วนะครับแล้วก็ยังมีของขวัญพิเศษจากผู้สนับสนุนแล้วก็มีของขวัญจากวงนะครับที่สิแจกเป็นขวัญกำลังใจน้องๆนะครับมีเงินขวัญถุงเล็กๆน้อยๆแต่ว่าแม่นมอาจถามว่านมอาจของขวัญปีนี้เขาเอาอหย่างดีแจกเขาไอ้เจ้าเอาแฟบเดอร์วสันเพราะว่าเด็กหน่อยมันสิได้ไปซักชุดฮะละคนนั้นบ่ทันซักชุดจักเทื่อตั้งแต่ออกงานมา ได้เงินไปมันก็ไปซื้ออย่างอื่นซื้อแฟบไปให้เขานั่นเขาสิได้ซักเสื้อซักผ้าเขาสันโอ้ นี่แหละเขาได้วางแผนให้เขาหมดทุกอย่างได้จักชุดเราวิวิต
สี่สิบ
สี่สิบคุณ
เดี๋ยวเขาผมมาเอา พี่เอาตรงนี้ให้เลย เอาหมดเลย
นับ
เอาหมดเลยใช่ไหมครับ
นับลงมาได้พี่
ไอ้มอนไปไหนอะเอาแบบหมดเลย
อ๋อ
เป่า
เอา
ในสต็อกมีอีกไหมครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาเฉพาะเป่าใช่ไหมครับเอา
ใช่ครับเอาสเปา
แต่แค่นี้
เอาทุกสีเลยใช่ไหมครับ
ลงมาก่อน ใช่เอา
ค่ากันก็ได้ครับให้มันครบประมาณสองร้อยห้าสิบ
ใช่เขาคนลบ
สองร้อยห้าสิบมีไหม
ฮะตรงนั้น
อยู่อยู่นี่ประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันนี้สี่สิบสี่สิบสอง
สี่สิบสอง
เอาไม่เลย
สี่สิบ
เฉพาะเป่าเฉพาะเป่า
สี่สิบสี่ละ ให้หามาอีกสองร้อยก็ได้ครับตรงนี้น่าจะ
ได้ครับได้
ครับ แต่จะดูดีนี่ล่ะ <laughs> ได้แต่ว่าบางหลายซักได้หลายยกอยู่ดีนี่ ครับผมได้ครับ
ตายละ ก็เขาจะตั้ง
อ่ามีไหมครับอีกสองร้อย
สองร้อย เนาะเดี๋ยวหนูเช็คให้เอาถ้าเป็นอย่างอื่นรวมกันได้ไหม
ได้
ลูกค้าจะเอาราคานี้
ราคา
เอาราคา
พวกเป็น
นี้
ประมาณนี้
อ่าพวกเป็นมิซี่ก็ได้เนาะ
ก็ได้ครับ
ได้ได้
อย่างนี้ก็ได้ไหม
ราคาเดียวกันได้
รวมกันให้ได้อีกสองร้อยพออีกสองร้อย
ไปบันไดมาไป
อันนี้ได้เท่าไหร่แล้วนี่
หรือรวมทั้งหมดจะ
สี่สิบแปด
อ๋อ
สี่สิบแปด
ไปไปบันไดมาก่อนแป๊บลองเช็ค
เอาเอามาอีกสองอัน ให้มันครบ
ลองเช็ค
เอามาหมดเลยหนึ่งที่
เดี๋ยว
นี่แหละครับพี่น้องแต่ละปี ผ่านไปเร็วอีหลีนะครับ แป๊บเดียวเมื่อกี้ก็เพิ่งจัดงานนั่นนั่นไปเพิ่งเปิดวงมาวันนี้ก็จะเป็นปีใหม่ปีใหม่แล้วก็สงกรานต์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากินเองสิ
บัดนี้หลังเวทีเขาก็สิบ่ บ่แสบตาเลยดิ <laughs> หลังเวทีเขาก็สิบ่เปรี้ยวแล้วนะครับ
ไปอีกสี่ใช่ใช่อีกสี่ใช่
เพราะว่ามันได้ซักชุดแล้ว
ใช่ ราคาเดียวกัน นี่นี่อันนี้ด้วย ไปเอาตัวข้างประตูด้วย
เดี๋ยวพี่น้องติดตามกิจกรรมดีๆของพวกเขานะฮะในกลุ่มอ่า อี พี ที่เก่านะครับ
นั่นแหละนน
จัดกิจกรรมก็สิ ไปให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศทุกๆอย่างอยู่ในอยู่ในกลุ่มนะครับก็เจอกันเย็นนี้นะครับผมแล้วก็พี่น้องมาหนาเวทีได้เลยครับอยู่บ้านเขาพญาปราบอำเภอตำบลตะคบอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับผม
นี่นี่นี่